สวัสดีค่ะ ช่องแม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้แม่ป้าก็สิพาเฮ็ดกิมจิเด้อค่ะเพื่อนๆกิมจินี่ถามว่าเคยไปกินอยู่ประเทศเขามารึยังยังบ่เคยไปกินเด้อค่ะเพื่อนๆเคยกินรสชาติแท้ๆเขายังก็บ่เคยกินค่ะเพื่อนๆแต่เห็นเขาเฮ็ดแล้วก็ลองเฮ็ดทำตามสูตรที่เขาบอกเนาะค่ะเพื่อนๆก็เลยพากันมักกินค่ะเพื่อนๆเจ้าของก็มักกินผัวก็มักกินลูกก็มักกินค่ะมีแต่ผู้มักๆก็เลยเฮ็ดเป็นกะละมังเลยค่ะเพื่อนๆ มาเบิ่งที่วัตถุดิบกันเลยเนาะค่ะแม่ป้าก็ได้เอาผักกาดขาวไปแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะก็ปั้นออกเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆก็จะมีหัวไชเท้าค่ะเพื่อนๆหัวไชเท้า ไม่ใช่สิหัวแครอทค่ะเพื่อนๆแครอท3หัวค่ะ ที่นี่ก็จะมีหัวไชเท้าหัวไชเท้าก็3หัวคือกันค่ะหอมแขกแล้วก็มีแอปเปิลมีต้นหอมค่ะเพื่อนๆเครื่องที่จะนำมาปั่นมีอะไรบ้างมีขิง1ทัพพีกระเทียม1ทัพพีแอปเปิลครึ่งลูกหัวหอมขาวครึ่งลูกค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีหัวไชเท้าด้วยค่ะเอามาปั่นรวมกันนะคะ แป้งที่ใช้มาเฮ็ดกิมจิก็คือแป้งข้าวโพดเด้อค่ะเพื่อนๆตั้งน้ำขึ้นพอร้อนนิดนึงแล้วทีนี้ก็เอาแป้งข้าวโพดผสมกับน้ำคนๆให้เข้ากันทีนี้ก็เอาลงมาต้มค่ะ พอแป้งสุกดีแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนจ้า จากนั้นก็เอาเครื่องที่เราปั่นลงไปผสมกับแป้งคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็มาละลายเครื่องปรุงก่อนนะคะใส่น้ำตาลลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะผงชูรสนิดนึงค่ะเกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็คนให้เข้ากันก่อนค่ะพักไว้สักครู่ค่ะ ให้เครื่องต่างๆละลายก่อนจ้า อันนี้ก็เป็นผักที่เราจะมาเฮ็ดกิมจิค่ะหัวหอมใหญ่2หัวก็ใส่เบิดเลยเด้อค่ะ หัวไชเท้า3หัวใส่หมดเลยแล้วก็แครอท3หัวก็ใส่หมดเลยค่ะแล้วก็จะมีแอปเปิลอีกครึ่งลูกนะคะขูดเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆเตรียมแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มาดูที่ วิธีการหมักกันเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นแป้งผสมกับเครื่องเทศนะคะเพื่อนๆแม่ป้าก็จะเอาพริกป่นเกาหลีเนาะค่ะเอาแบบหยาบนะคะเพื่อนๆแม่ป้ามักกินแบบหยาบเนาะค่ะ ก็เลยเอามาผสมกันค่ะผสมกันก่อนเพิ่มสีสันให้สวยงามค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็มาผสมให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆแป้งของแม่ป้ามันก็จะจับโตกันเนาะค่ะแม่ป้าก็เลยเอามา คั้นใส่กับพริกป่นเกาหลีสักพักหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวค่ะเพื่อนๆผักกาดขาวนั่นก็จะไปแช่น้ำเกลือทีนี้ก็คั้นออกค่ะเพื่อนๆคั้นน้ำออก ใส่ต้นหอมใส่ผักต่างๆลงไปทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็เอาเครื่องกิมจิต่างๆที่ผสมกันไว้เรียบร้อยนะคะมาผสมกันกับผักค่ะเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอผสมให้เข้ากันดีแล้วก็มาชิมเบิ่งรสชาตินะคะเพื่อนๆแม่ป้าก็ว่าบ่นัวปานใดค่ะก็เติมน้ำปลาลงไปประมาณ1ทัพพีหรือว่า2ทัพพีเนาะค่ะเฮ็ดไปนำซิมไปนำเด้อค่ะเพื่อนๆกะเอาเองเลยค่ะ รสชาติก็จะออกนัวๆแล้วก็ออกหวานนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราก็ใส่น้ำตาลนำเนาะค่ะเพื่อนๆ พอรสชาติได้พอดีแล้วทีนี้ก็เอาใส่กระปุกเข้าตู้เย็นไว้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นแล้วก็จะมีรสชาติที่ออกเปรี้ยวนิดนึง หอมกลิ่นเครื่องเทศค่ะ แล้วก็มีผักต่างๆเนาะค่ะแซ่บเข้ากันดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ